เลิกงานเช็คเที่ยวครับผม บรรยากาศการทำงานวันนี้ก็จบลง ที่เวลาตอนนี้ก็6 โมงเย็นนะครับ ก็ช่วยกันเททางคนละเที่ยว คันนี้นี่น้ำมันหยดติ๋งๆเลยครับ น้ำมันหยดปั๊ม โอ้เบอร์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  นี่เดี๋ยวให้ดูปั๊ม ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊ก ต้องดับเครื่องแล้วนี่ไง ปัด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  ปิดให้สุด ต้องดึงสายไฟออกบ่ ได้ปะ นี่ครับ ต้องชักสายไฟครับนี่ ต้องดึงสายไฟออก เพราะว่าปั๊มนี้ทำงานตลอด ถ้าไม่ถอดปั๊บนี่ก็ทำงานตลอดเลย รออุปกรณ์ สั่งของมาแล้วแต่ของมาไม่ครบก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นสแปร์ใช้ไปก่อนนะครับ เอา กับสวัสดีและก็ทักทายพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานตัวหนึ่งเรา โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกับ ค่ำมืดตื่นตาแล้ว เนี่ยผมยังอยู่ดีไหมเนี่ย มาดูแหนบเราที่ หลังจากที่ใช้สูตรนี่ ล็อกตายเลยติดเลย อยู่ครับอยู่สนิทเลยนะครับ เป็นไงล่ะ วิธีแก้แหนบหัก ใช้ได้ใช้ไปก่อน นะ ว่าเช็คเที่ยวกัน เช็คเที่ยวเช็คเที่ยว
บอกปากเลยคือ นี่ยูทูบเบอร์เลย
ครับตอนนี้วันนี้วิ่งอยู่กัน6 คัน 6 คันนี่ ได้21เที่ยวนี่ถือว่า รถตักเร็ว รถแมคโครเร็วนะครับ นี่บรรยากาศ เฮ้ยบางนั้นคือสิดูก็มูใช่ไหม มันยังสิลงไปหาแมคโครอีกบ่นี่ ฮะ ครับบรรยากาศครับผม รถวิ่งด้วยกัน6 คันครับวันนี้1 2 3 4 5 6นะครับทำเที่ยว ผมได้21เที่ยวครับ ก็มาสายมา9 โมงนะครับเมื่อเช้ามัวแต่แวะไปถ่ายคลิป ทีมงานเสียคันชิดนะครับ ก็เลยมาสาย เมื่อวานก็ลืมกระติบข้าวไม่รู้อยู่ตรงไหนกระติบข้าวผม
เที่ยวหนึ่งผู้ใดเที่ยวหนึ่งหาเที่ยวหาเที่ยวเบิดมาที่
หกเที่ยวของ มังนูนะมังนูเที่ยวหนึ่ง
เที่ยวก็ไป
ไม่รู้กระติบข้าวมันอยู่ไหน อยู่นี่ไง เจอแล้ว นี่ครับ ลืมกระติบข้าวไว้ ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวกระติบข้าวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวแม่ยายด่าเอา
ต่อยก็ได้
ต่อยก็ได้ ต่อยเขาก่อนผม มียายหกเที่ยวหนึ่ง
ได้ บ่ได้แต่สนองผู้เดียว
เออ
บ่ได้แต่สนองผู้เดียว
แม่น
ใส่ไฟถ่าย
ใส่ไฟถ่าย ไฟถ่าย
เลี้ยงใส่ไฟถ่าย
ไปใส่ ใส่
ถือมาก็บ่
นี่
รถใส่
โอ้ ถอดออกแล้ว
มันถอดมันขาดไป
มันหักออกเลย
เจ้าไปเทโจโก้ไว้ ข่อยก็ไปเทมันหยอดดิ
<laughs>
รถก็มันเป็นเริ่มลง รถไหล เหยียบเบรกไว้ก็บ่ฟัง ยินเสียง
โอ้ย จังว่าบ่หัน
โอ้ มันไหลแล้วบ่
เออ
ไหล
โอ้
โอ้ย นี่นะคนก็ขามเนี่ย
ของผมมันปรับความสว่างเองโดยอัตโนมัตินะครับ สังเกตไหม มันจะวูบวาบวูบวาบนะครับ กล้อง
ทางซ้ายไปตำกุ๊กนั่นน่ะ
ไหลกันเลยแม่มึง
ขี้เหล็กบ่หรือต่อยังอยู่หั่น
ทำไมมันเป็นเบลอๆ วะ
ไอ้กกไอ้อันนี้กกปาล์มต้นนั่น ถมให้มันไปทางไปเลย มัน
กล้องทำไมมันเป็นเบลอๆ นะพี่น้องนะ มันย้อนแสง แสงพระอาทิตย์ตกดินไงนู่น อาทิตย์แสงตกดิน
ไปกระติกแอก
แต่ว่ามันยาก ดินมันเละตัวนี้ น้องไปซุย ดินมันเละ เอาขี้ดิน ขี้ตมมาใส่นี่ คันเอาดิน
มันลม
คันเอาดินคือไฮ่นี่ไปใส่
เรียบร้อย เดี๋ยวมันสิลมหมด รอบสุด อันรอบที่แรกขึ้นเทิงหน่วย
เอาเช็คเที่ยว เช็คเที่ยว เอาสีไพ ราคาเดียวหมดบ่นี่ เฮ้ยพ่อใหญ่
โฮมทับสานี่แหละบ่ คนละแม่น
บ่แม่นอันอยู่พุ่นแหม มื้อเช้านี่ เทของอีแน่นนั่น ทอกันหมดเลยบ่
เออ บ่แม่นแต่อันนี้นี่ล่ะ โฮมทับสา
บ่แม่นแต่โฮมสามสานี่
บ่แม่นแต่โฮมสามสานี่ล่ะ
เออ แต่ว่ามื้อเช้าที่เทให้แน่นกันราคาเดียวกัน
แม่น เคยลงเดือน 150 บ่อยู่นี่ หรือร้อยเท่าใดเลย ลง
โอเค โอเค โฮมสาเที่ยวหนึ่งซั่น ทั้งหมดได้ 21 เที่ยว 21 บวก 20 บวก 1 ซั่น
โอ้ เดี๋ยวขึ้นเด่น
ฮะ
โอ้ มันได้ลงอันน้ำนี่แน่น ได้หลาย
ผู้ใดก็แล่นก๋ายมันปัด ก๋ายมันปัดเนาะ เดี๋ยวไปเห็นแต่อีแน่นโบกอยู่ไวไวไว ก็บ่มีไผจอดก็จอยกันนะครับ เออ ว่าอยู่ตัวนั้นมัน ตัวนั้นแม่นี่นะ ตัวซอยปลายูคาน่ะนะ เททางข้างสานั่น ตัวเจ้าอันให้ไปเทมื้อแรกๆ แล้ววันนี้ เขาบ่มาเกตนั่น
โอ้ ไกลนั่นดีว่ะ
กลับบ้านครับ กลับบ้าน
นี่ครับ
กลับบ้านตัว แล้วไล่เขาออก แล้วจังน้องไม่มา ลุกน้องที่ว่ากูน้องเย็น
ฮะ
เฮ้ย เครียดแล้วเนี่ย
เออ
กูบ่ได้ลง
บ่ บ้านอันนี้ดิ
อยู่
อันนี้เที่ยวหนึงบ่
เออนี่เที่ยวนึงหาว่าราคาเดียวกัน
แม่นอยู่ว่า โอ้ยไป
บ่ตัวนี้แล้วคนละราคาอยู่
เออกูได้เที่ยวเดียวบ้านนั้นได้19
ในบ้านกับวันนี้ราคาเดียวกันบ่
เพิ่นว่าจังซั่น
บ่แล้วตัวนี้คนละราคาได้ คนสานี่คนละราคาได้
ให้กันแล้วครับบุญให้กันแล้ว <laughs> หอบของหอบผ้าหอบแผ่นสิหนีตามผู้สาวแล้ว
แยกเอาแต่พวกศึกษานี่
ยายพูดนะสิดึก ยายพูดนี่ดึกแม่มึง
พี่กายก็สู้ดีเนาะพี่เอาอีก
ช่วงนี้ละช่วงนี้ละ
มันหาบ่
เอออยู่นี่สด จอบ10เที่ยว
เมื่อก็เมื่อบ่ได้วันพ่อใหญ่สิข่าวบัดนี้
หาแท้เราบ่อยู่ขายว่าคนนอนเวียด
<laughs> ผู้ใดไม่ใช่พี่
แม่ข่อยดิ
นี่
นอนเว้นจังได๋หมู่ก็ได้เที่ยวเฮาก็ได้เที่ยว
เมื่อบ่ได้แล้วเมื่อยางหัวแล้วต้อยอ่ะ
บ่มีลูกน้องไหมไม่รู้
มีก็บอกเขามา มามีแน่น
คันสิมาเปลี่ยนดิ
มันมีเวียกอยู่ นี่หกได้ได้ไหม อยู่ผมจำซาเที่ยวหนึงบ่
เที่ยวเดียว
ผมซา
โอ้เที่ยวเดียวนะกรมสาร
กรมสารหกเที่ยว
นะ
นี่ครับเช็คเที่ยวกัน
ทิพย์เหลือมือหมงโลก
เว้ยตั้งแต่ถอยเขากับพ่อแห้งแต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังคุ้มบอกให้อันเทใกล้ๆฟังสาแน่ได้บ่เพิ่นว่า
สองบ่แม่นไปอยู่ข้า
เช็คเที่ยวครับมืดๆมัวๆโอ้อยู่นึงก็กินส้ม
สองมานี่ ในบ้านในบ้าน19
ไม่ค่อยมือโอ้ตัวหนทาง
ไปไปเอามาเยี่ยมแม่ของจอนี่ย่างใหญ่นี่
ทั้งแม่นไผแน่แล้วลง ไปบ่ได้ลง
ไปอยู่ข้า
เออ
ไปอยู่ข้า
สนองบ่
มันบ่ละสนองลงเจ้าเขียวละเดี๋ยวก็ฮู้ดอกเอาที่บ้านก่อน
น้าน้องไอ้แน่นเป็นหยังซั่น
ว่าไปพุ่นไปทางพุ่น
มันบ่ได้ลงง่ายก็มันสิไล่มา
ย่านตกหนอง
บ่ลงง่าย
เอาน้าน้องบอกขับรถไถอยู่นั่นไอ้แน่นเขาเมื่อแล้ว
แน่นไปเอากับเขา
โอ้ บ่มีผู้ไปเอาเนาะ ขับรถไถมืดมือ ครับบรรยากาศ
ซื่อๆไว้
ยามแลงครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว
ยี่ตัวกูด่าบอกมันอยู่ ว่าอีกแน่มึงอ่ะ กูจะบอกว่าบักต้อยบ่เฮ็ดเวียกเลยมันไปขับรถข่อยเสยบาดมาสั่น
ไปพันยาสูบเบิดแล้วบ่เพิ่นปี
นี่ตัวนี้เขาก็มาจีบใหม่ในบ้านบางหันนี่เล่มมื้อเช้านี่ เล่มมื้อเช้านี่
ในบ้าน11
แม่นเนาะตาเนาะ
ไปอยู่ข้าดิ
เช้าเนาะ
บ่ได้ไป
ผมว่าจักบอกเดี๋ยวเรื่องริม
อยู่นี่สองเที่ยว
พอแล้วหลายละหมื่น
บ่ต้องลงนี่10เที่ยวเดียวผู้เดียวครับ
มา 4 โมง
อยู่ไส
อยู่เฮียนเพิ่นนี่เด้
ไสมันก็บ่ลงหนทางนั่น
เฮียนเล่านั่นเล่าให้ลงเล่าให้เทศในเฮียนนั่น
ตัวนี้บ่ลงเด้อ ของพ่อใหญ่เตี้ย
สี่เที่ยว แปดเที่ยวอยู่นี่
นี่แหละ
นี่ล่ะ
10 เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่มมาอีก
บ่ อยู่หั่น 10 เที่ยว
เราให้ลง ให้มันไปลง 10 เที่ยว
โอ้ย
เออ
พ่อเฒ่าให้ลง 10 เที่ยวติ
พ่อเฒ่าว่าติ <laughs> เออ สำพ่ออยู่เห็นเพิ่นรถไงงอมๆ ไป มันคือบ่สอดจักเทื่อว่ะ ถ้าเขามากับประยุทธ์ก็บ่เห็นสอดออกไปจักเทื่อเว้ย ที่ไหนได้เพิ่นไปลอยเทอยู่นี่เว้ย
เก่าเดี๋ยวเบิ่งอยู่ว่าเป็นหยัง เรียบแลบแวบแวบอยู่ตอน
เออ
ใจนั่นตัวหัวปะ ใจ ใจ ใจ
ใจ
บ่เจอถูก
คู่หูมันเด้นี่ คู่หูเจอเด้นี่
ไอ้น้องเจ้าบ่ทันได้นับอยู่ โอ้ย บ่เกิน 11 12 เที่ยว
เมื่อวานเห็นว่าโรเจอร์มันบ่เห็นมันยังถามหาเนาะ
คนที่ 11 เที่ยว
เออ ข้อยยังไปรถเจ้ามาอยู่ เจ้ามาอยู่เองเด้อกับสาด
ไปเฮา ออกเมือ ออกเมือได้นี่ นี่หก
เอาใจมาเนาะ
เรื่องหมดติบเขาว่านเห็นบ่นี่
นั่นเนี่ยว่าให้เมื่อให้ก็ลืมคือกัน
ฮะ
แล้วก็ติดอันไอ้ใส่ตองมาคือมื้อนั้น
<laughs> โอ้ยน้องได้ใส่ใบตองเลยบ่
<laughs>
กระแรงบ่มี
เครื่องสุมแล้วนะ คืนนี่มื้อเช้า คนหยังเพิ่นให้หยังว่าให้รถเจ้ามันบ่
น่ะๆ บางทีมันไหล มันไหลไปอีกเลย บ่ บักนี่ว่ามันไหลไปเลยนี่
บ่เดี๋ยวคุณนอนรับข้าวอูลงคืน
น่า
อูไปสร้าง
ไปได้แล่นง่ายบ่บัด มื้ออื่นนี่
ให้รถเจ้า
โอ้ย จังแล้วมืดบ่เห็นหุงทั้งหลุมทั้งหน้านั่น
เออ เดี๋ยวจังอันนี้ เดี๋ยวจังไปลูบเอา
ไปลูบเอา เพราะเดี๋ยวเฮาแล่นง่าย
เดี๋ยวไปลูบ ถ้าเจ้าบ่ลูบเด้อ ผมสิบอก เจ้าบ่ต้องลูบ
เจ้าไถเอารถอยู่นี่
เจ้าบ่ต้องลูบ เจ้าไถเข้าหากันเลย
เอาไป
เฮ็ดคือจังผมเฮ็ดให้อยู่หม่องเฮาเฮ็ดนั่น เออ ไถนวม ไถกวบเข้าหากัน ให้มันนุ่มไปเลย
กันสิกินแล้วกินเบิดแล้ว
อ่ะ ไปครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จเที่ยวเรียบร้อย เมือบ้าน บ่มีผู้อยู่ได้ อยู่ผู้เดียวเด้นี่ เมียก็ไปแล้ว ฮะ เขาก็หนีลงเทพแล้วตัว บ่มีผู้อยู่เฮือนก็ต้องนอนเฝ้าเฮือนตัว เมื่อ สีไพ เมื่อส่งบักอัน บักเจเรียบร้อยนั่น ไอ้บ่แม่นมื้อก่อนนี่ วอหลังคารถนั่นดังเองเที่ยงคืน ตื่นหมดบ้าน เอาครับผม ไปครับพี่น้อง เสียงดังกันขนาด ไป เมือนะครับ พากันกลับนะครับ ผู้บ่ได้นอนบ่ก็กลับเมือนอนเฮือน จากนี้ไปถึงบ้านก็บ่ไกลครับ ระยะทางก็ใกล้ๆ นึง เดี๋ยวถามกัน เมือทางใด ออกทางไหนอ่ะ เมือทางไหน โอ้ เลี้ยวซ้ายไปนี่เลย เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็เข้าโนนสวรรค์ ฮะ แม่นนี่ออกไปนี่ปุ๊บ เฮาเลี้ยวซ้ายก็แล่นเข้าโนนสวรรค์
เลี้ยวไปทางนี้
แม่น พอแต่ฮอดโนนสวรรค์ปุ๊บ ฮอดกลางบ้านเฮาก็แล่นออกโนนใหญ่ เข้าบ้านบัว
ไปโนนใหญ่
เออ คันตัวบ่เข้าโนนใหญ่ตัวก็พุ้นแล้ว ฮอดบ้านลาดก็แล่นออก เออ ฮอดบ้านโนนใหญ่ก็แล่นออกข้างวัดบ้านโนนใหญ่ก็ไปออกบ้านลาดพุ้น
บ้านนี้ทางพาบ้านไปเลย
ฮะ บ้านลาดมันต้องไปเลี้ยวซ้ายออก
บ้านโนนใหญ่นี่
โนนใหญ่ เดี๋ยวไปนำกันก็ได้ ไปออกบ้านบัว ออกบ้านเฮาก็ได้ ออกเข้านาเลิง มันไวกว่า คันไปทางพี้ โอ้ย ทางบ่ปานใด ไปครับ ผ่านสองบ้านครับผม กะฮอดบ้านผม ไป บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง